ประเด็นต่อไปเดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้าคดีฮั้วสวนะคะ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ทางด้านสวสำรอง ท่านคำรบแล้วก็ท่านอัครวัฒน์ค่ะ ออกมาเปิดเผยข้อมูล บอกว่าวันที่ 2 พฤษภาคมนี้กกต.เตรียมที่จะเปิดรับข้อมูลสอบเลขาแสวง ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันค่ะ
ขยายนิดนึง2 พฤษภาคมคือวันศุกร์
ครับ
นี้กกต.เขานัดท่านคำรบกับท่านอัครวัฒน์
ครับ ครับครับ
ครับผม
ไปเรื่องอะไรนะฮะ
เพื่อเนื่องจากเขามีเป็นกรรมการเพื่อตรวจสอบเรื่องที่พวกผมส่งจดหมายเปิดผนึกไป คือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทราบว่ากระบวนในระบบของกกตเนี่ยจดหมายเปิดผนึกบางทีมันก็ไป ผ่านในระบบงานปกติมันก็ไม่ไปถึงผู้บริหารของกกตทั้งหมดเราก็เลยใช้วิธี
ครับ
ใช้จดหมายนะปิดผนึกอีกทีเป็นซอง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 ส่งถึงระดับกกตและประธานกกตทุกท่านทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเรื่องทั้งหมดเนี่ยพอไปถึงระดับกกตทั้งหมดเนี่ยเขาคงได้หารือกันแล้วว่าไอ้ประเด็นที่เราร้องขอไปเนี่ยมันก็มีบางประเด็นที่มันเป็นเรื่องจริงน่าสนใจเขาโดยเฉพาะเรื่องของไอ้คำวินิจฉัยเนี่ยซึ่งคำวินิจฉัยเนี่ยเหมือนว่าทางท่านประธานอิทธิพรท่านเป็นคนเซ็นเอง ที่เราเคยพูดกันเสมอมาว่าไอ้ทั้งหมดที่มันไม่ชอบธรรมมันไม่ถูกต้องนะการที่ท่านประธานอิทธิพรท่านเซ็นไปด้วยท่านต้องรับผิดชอบด้วยนะแต่เพราะนั้นเนี่ยพอเราท้วงไปอย่างนั้นเนี่ยท่านก็เลยให้อาจจะให้มีการทบทวนคำวินิจฉัยที่ว่านั้นอีกทีหนึ่ง
ครับ
ทางคณะกรรมการที่ว่าเนี่ยก็เลยเชิญทางท่านอัครวัฒน์แล้วก็ผมเพื่อจะไปสอบสวนเรื่องไอ้ ที่เราร้องไปเนี่ย
ครับ
นะครับว่ามันเป็นยังไงครับซึ่งตรงนี้ก็คงได้มีโอกาสในการที่จะขยายว่าข้อเท็จจริงคือไงครับ
ที่ผ่านมาท่านอัครวัฒน์แล้วก็ท่านคำรบโอ้โหผมจำไม่ได้ร้องกี่เรื่องมั่ง คุณแสวงบุญมี
ครับ
ครับ
โพยหัวสรุปมันมีประมาณกี่เรื่องครับที่วันศุกร์เนี่ยจะต้องไปเคลียร์กับกกต.ครับ
วันศุกร์นี่หลักๆก็คือเรื่องของคุณแสวงคือจริงๆทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันมาขมวดปมอยู่ที่คุณแสวงนี่แหละเพราะว่าในระบบของกกตเองเนี่ยกกตคุณแสวงเป็นเลขากกตเป็นผู้อำนวยการสำนักงานกกตโดยตำแหน่งท่านก็ควบคุมการบริหารการจัดการในกกตเกือบทั้งหมดทั้งเรื่องการเลือกตั้งการสืบสวนการไต่สวนต่างแล้ว ทั้งหมดเนี่ยได้ผลประการใดท่านถึงนำเสนอไอ้กกตข้างบนเพราะฉะนั้นกระบวนการทั้งหมดเนี่ยอยู่ภายใต้การบริหารการจัดการคุณแสวง เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเรามองว่าคุณแสวงเนี่ยอาจจะทำงานเนี้ยโดยอาจจะไม่อยู่ในร่องในรอยในหลายๆเรื่องที่เรามองเห็นในห้องเราก็ชี้แนะชี้นำแล้วก็ร้องท่านก็ไม่ปรับปรุงอะไรต่างๆถามก็ไม่บอกนะไม่มีการตอบอะไรนั้นส่วนหนึ่งเราพอเราเห็นข้อบกพร่องต่างๆของคุณแสวงเรา ก็ชี้ไปจี้ไปว่าไอ้คุณแสวงตรงนั้นตรงนี้นะเนี่ยแต่ครั้นี้อย่างที่บอกว่า พอถึงคุณแสวงพอจี้ไปถึงคุณแสวงมันก็จบจุดตรงนั้นเราก็เลยต้องตลบขึ้นไปบอกทางท่านกกตข้างบน
อืม ครับ
แต่พอท่านหยิบยกนี่ขึ้นมาก็โอเคก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าจะดีอันหนึ่งนะครับที่จะต้องได้มีการจัดการตรงนี้ ซึ่งจริงๆเรื่องนี้ถ้าผมว่าถ้าคุณแสวงได้มีการปรับปรุงระบบการทำงานต่างๆผมเชื่อว่าการตรวจสอบเรื่องของ สืบสวนไต่สวนของกกตเนี่ย น่าจะไหลลื่นขึ้นคล่องตัวมากกว่านี้อีกเยอะไม่คลาคาซังอะไรมากมายอย่างเงี้ยครับ
ครับท่านอัครวัฒน์วันศุกร์นี้
ครับ
คนตั้งฉายาให้ว่าเป็นลูกย่าโมออกศึกด้วย
ครับผม
เดี๋ยวเตรียมจะมีข้อมูลอะไรของคุณแสวงไปให้กกต.เพื่อดำเนินการต่อไหมครับ
คือต้อง ฝาก พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ <coughs> ขอบคุณทางเดลินิวส์นะครับที่ให้โอกาสพวกเราได้ มาต่อสู้แล้วก็มีสื่อนะครับที่ดีๆช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ทำข่าวอย่างตรงไปตรงมาเรามองว่าการที่คุณแสวงนี่ครับปฏิบัติหน้าที่ ในตำแหน่งเป็นเลขาคณะกรรมการการเลือกตั้งตลอดจน วันนั้นนะครับในวันที่ 26 เองตัวเองซึ่งมีตำแหน่งเป็นเลขาคณะกรรมการการเลือกตั้งอยู่แล้ว <coughs> ยังไปเป็นตำแหน่งผอ.การเลือกตั้งอีกนะครับเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งในวันที่ 26 <coughs> เรื่องการของเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็นข้อหนึ่งที่ให้ชวนคิดอยู่ว่า เขามีตำแหน่ง2ตำแหน่งในเวลาเดียวกันนั้น มันถูกต้องชอบธรรมตามกฎหมายหรือไม่
ครับ
นะครับตัวนี้ก็เป็นจุดหนึ่งแต่จุดที่สำคัญก็คือ ที่เราร้องกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือว่า <coughs> การปฏิบัติหน้าที่ความแบบตรงไปตรงมาของท่านนะ มันหมิ่นเหม่มาก ที่จะเข้าข่าย การ เอื้อประโยชน์ หรือสนับสนุน หรือเห็นรับรู้หรือมีส่วนรู้เห็นหรือไม่ ในกับขบวนการนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้เอาโพยเข้า
ครับ
ไปในคูหาการเลือกตั้งโดยที่มีคนห้ามอยู่แล้วว่ามันจะมีคนเอาโพย เข้าในการเลือกตั้งนะรอบเช้านะ มาจากขบวนการนี้แบบนี้แต่ท่านก็ไม่ไปยับยั้งมัน แถม ผ่านมารอบบ่ายอีกนะครับ ก็ยังเป็นข่าวมาอีกล่าสุดนี้ว่ามีพยาน ที่มาให้ปากคำกับ DSI แล้วก็มาให้ปากคำกับทางชุดคณะกรรมการที่เขาทำเรื่องนี้อยู่นะ ว่า มีกกต.อักษรย่อ ชื่อสอนี่แหละมีสอเสือนี่ บอกว่าให้รีบฉีกโพยเอาโพย ที่เตรียมมาหรืออะไรนี่ เขาไปได้นะเพราะว่าเดี๋ยว เขาจะไม่ให้เอาสมุดสว3รอบเช้านี้เข้าไปแล้ว
ครับ
มันก็ส่งผลให้ได้หลายเรื่องเนี่ย เป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นการรับรอง โดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยเช่น
อืม
เขากฎหมายเขาบอกว่าให้รับรอง ตัวจริง200แล้วก็สำรองอีก100แต่พอถึงวันที่10กลับเป็นรับรองตัวจริง200แต่ไปรับรองตัวสำรองอีก99ก็ มันมีหลายเหตุหลายปัจจัย ที่การกระทำมันสอบไปในพฤติกรรมที่เขาเรียกว่า รีบร้อน
อืม
ทั้งที่มีเวลาที่จะสอบสวนไต่สวนทั้งเรื่องคุณสมบัติทั้งเรื่องคำร้องต่างๆที่เขามาร้องเมื่อวันที่20หลังเลือกตั้งให้เวลา3วันถูกไหม
ใช่ครับ
พอให้เวลา3วัน3วันนี้มันมีข้อมูลมากมายเลย ที่ผู้สมัครร้องเรียนกันเข้าไปนะ แต่ก็ ใช้เวลาแค่ไม่กี่วัน ถึงวันที่10กรกฎาคมก็ประกาศรับรองการเลือกตั้งนั่นคือส่วนหนึ่งแหละที่จะทำให้ มีความผิดในการเข้าข่ายมาตรา157 ที่ผมไปร้องอยู่ที่ปปป.
อืม ครับ
แล้วก็จะนำข้อมูลนี้ทั้งหมดนะ ตลอดจนพยานหลักฐานไปให้กรรมการ ที่จะสอบในวันที่ 2 ที่จะถึงนี้วันศุกร์นี้นะครับว่า
อ่ะวันศุกร์นี้ครับ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณ กกต.ชั้นผู้ใหญ่หลายท่าน ที่ได้รับหนังสือเปิดผนึกอย่างที่ท่านคำรบและทีมงานการต่อสู้ของพวกเรานะที่ไม่ย่อท้อแล้วก็
อืม
ทำเพื่อความถูกต้องไม่ว่าจะเป็นข้าราชการที่อาจจะ มีการประพฤติตัวไม่ดีหรือขบวนการที่เรากำลังร้องอยู่ในเรื่องฮั้วเรื่องอังยี่เรื่องอะไรทั้งหลายแหล่นี่ว่าการได้มาซึ่งสวมันไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมเนี่ยเรา ทำตามหน้าที่ของเราเป็นพลเมืองคนไทยนะว่าเราเห็นในสิ่งที่มันไม่ถูกเราก็พยายามที่จะร้องไป
อืม
ว่า สิ่งที่ท่านทำนะ มันเป็นยังไงแล้วกกต.คณะกกต.ชุดใหญ่ที่เขาเห็น เลยเอาเรื่องที่เคยถูก ยกคำร้องไปแล้วกลับมา ตรวจสอบใหม่ จากคำร้องของพวกเราผมก็คิดว่า
อืม
เราไม่ได้มีการกลั่นแกล้งและไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับพี่แหวงเขานะ อะไรที่ตรงไปตรงมาทุกอย่างเราสนับสนุนข้าราชการที่ดีอยู่แล้วนะครับส่วนไหนที่มันอาจจะ ทำให้เป็นข้อที่ทำให้พวกเราหรือ ประเทศชาติประชาชนส่วนใหญ่เสียหายนี่เราก็ลองมาคิดทบทวนกันดูว่า เราอยากมีข้าราชการดีๆทุกองค์กรนะครับพวกเราก็คิดว่าจะนำพยานหลักฐานในฐานะที่บอกว่าเราเป็นมาจากนครราชสีมานะลูกหลานย่าโมออกศึก
อืม ครับ
เพื่อจะปราบ สิ่งที่มันมาจากการทุจริตคอร์รัปชันคดโกงในทุกรูปแบบ
อืม
ย่าโมก็ คงดลบันดาลให้ เรื่องนี้เป็นความสำเร็จเกิดขึ้นให้ได้นะครับ
มันก็มีความคืบหน้านะท่านคำรบถ้าเกิดเราไล่กระบวนการหลังจากวันศุกร์ท่านคำรบกับกลุ่มสวสำรองเนี่ยไปให้ ข้อมูลไปให้อะไรกับกกต.แล้วเนี่ยกระบวนการ หลังจากนี้มันจะต้องเดินไปยังไงต่อไปฮะ
อ๋อในส่วนวันศุกร์เนี่ยก็คงจะเป็นประเด็นเฉพาะกรณีของคุณแสวงนะเป็นเรื่องของ
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งเล็กๆอันหนึ่งนะแต่ว่าในภาพรวมของ การสืบสวนไต่สวนเรื่องสวในภาพรวมเนี่ยขณะนี้เรียนว่า ถ้าภาพใหญ่ๆเนี่ยถ้าทุกท่าน พี่น้องประชาชนที่ติดตามเรื่องมาตลอดเนี่ยอย่างในขณะนี้แบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกสวโดยตรงนั้นเนี่ย จะมีคณะกรรมการที่ประกอบไปด้วยทางกกต.และก็ DSI อยู่ประมาณ7ท่านที่ก็ตั้งมา
ครับ
เพื่อรับผิดชอบในการสืบสวนไต่สวนเรื่องเกี่ยวกับการฮั้วอะไรเนี่ยอยู่คณะหนึ่งนะฮะซึ่งขณะนี้ก็ดำเนินการในเรื่องของตามเรื่องของฮั้วสวแต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะมีเป็นเรื่องของอังยี่เป็นเรื่องของ ฟอกเงินเป็นเรื่องของการให้ประชาชนไป ทำผิดกฎหมายเนี่ยอันนี้จะเป็นขบวนการใหญ่
อืม
นะที่จะครอบคลุมไปทั้งเกือบไอ้ผู้เกี่ยวข้องในระดับทั่วประเทศเผลอๆอาจจะถึงหลักพันคนตรงนี้นะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่มีความผิดทางคดีอาญาโดยชัดเจนคือโทษติดคุกติดตารางประมาณนั้นนะยึดทรัพย์ด้วย
ครับ
ในส่วนนี้จะมีคณะทำงานชุดหนึ่งของ DSI ที่รับผิดชอบที่มีจำได้มี41ท่านที่อธิบดีเป็นประธานด้วยตนเอง
อ่า
รับผิดชอบเรื่องนี้ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาก็ จากที่เขาได้รับคดีสอบสวนเป็นคดีพิเศษเฉพาะเรื่องของฟอกเงินก็บวกอังยี่เข้าไปอีกอันหนึ่งละสมมติว่าในสู้เนี่ยในข้อกล่าวหาเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะเต็มแพ็กเกจเขาแล้วนะครับมันก็เรื่องการ สอบสวนข้อมูลพยานต่างๆเขาก็เดินหน้าไปแต่ทั้งสองคณะเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยมันพันกันไปมาเพราะฉะนั้นข้อมูลบางส่วนเนี่ยเขาก็ support
ครับ
แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นขณะนี้เข้าใจว่าความเร่งด่วน ที่เร่งด่วนระหว่างสองคดีเนี่ยเขาคงจะต้องมาเน้นในส่วนของการเลือกสวเป็นหลักเพราะมันใช้เวลามานานและเกือบจะ10 กว่าเดือน ซึ่งถ้าติดตามข่าวทางท่านมนตรีกระทรวงยุติธรรมท่านพลเอกทวีเนี่ยท่านก็ให้ข้อมูลในกับทางสื่อเป็นระยะว่าท่านจะพยายามรีบในการที่จะปิดสำนวนในเรื่องของการ เลือกฮั้วสวเนี่ยภายในสิ้นเดือนนี้ตั้งแต่เป็นวันนี้นะ
อ่ะใช่ ครับ
แล้วก็วันนี้จากวันนี้ก็ ทราบทางฝ่ายที่เขามีการสืบสวนในเรื่องนี้เขาก็กำลังรีบดำเนินการตามนโยบายของท่านทวีแต่ก็คาดว่าอาจจะยังไม่ได้วันนี้โดยตรงนะคงจะอีกสัก
อืม
2-3 วัน
ครับ
อีก 2-3 วันก็คงจะมีการ เขาเรียกว่า ถ้าเป็นภาษาเขาเรียกปิดสำนวนนะปิดสำนวนก็คือที่จะเอาภาพสำนวน
อืม
พยานต่างๆพยายามจะเก็บพยานต่างให้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นน่ะเขาคงจะต้อง พิจารณาในการที่จะแจ้งข้อกล่าวหา ให้กับทางผู้ที่มีส่วนว่าจะกระทำความผิด ซึ่งในส่วนนี้ทราบว่ามันก็จะมีอยู่2ส่วนด้วยกัน ส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับผู้ที่กระทำผิดที่มีความผิดอาญาประกอบไปด้วย ในเรื่องของการเลือกสวเนี่ยเช่นบางคนที่อาจจะมีข้อมูลว่า เป็นคนไปจ่ายเงินจ่ายทองจ้างคนโน้นไปออกคนนี้ไปจ้างคนนี้ไปจ่ายคนโน้นอะไรเงี้ยนะมีเส้นเงินที่ทองพาด
ครับ
อันนี้ก็คือกลุ่มหนึ่งแต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เป็นสวที่อยู่ในข่ายที่มีถูกกล่าวหาว่าได้คะแนนมาโดยไม่สุจริตเที่ยงธรรมในประมาณ100 กว่าคน
ครับ
นะเบ็ดเสร็จที่ว่า138คนที่อยู่ในสภา อันเนี้ยก็จะเป็นความผิดตามพรบเลือกสว อย่างพื้นฐานก็คือเรื่องของได้คะแนนมาโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรมอันนั้นก็จะเป็นสองส่วนซึ่งพนักงานสอบสวนเขาคงจะต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานที่สนับสนุนในข้อกล่าวหานี้ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ คาดว่าวิธีการแนวทางของการเดินสำนวนเนี่ยพอได้ความชัดเจนตามข้อกล่าวหาเขาคงจะส่งให้กับ กกต.ทั้ง6ท่านที่เหลืออยู่เป็นคน วินิจฉัย ถ้าวินิจฉัยเป็นไปตามข้อกล่าวหาสมมุติว่าไปตามข้อกล่าวหาปั๊บเขาก็ต้องส่งเรื่องนี้ไปที่ศาลฎีกาแผนกเลือกตั้ง เพื่อไปยื่นฟ้องศาลฎีกาแผนกเลือกตั้งให้เขาเรียกว่าให้ เพื่อให้เพิกถอนสิทธิการชั่วคราวคือให้ใบแดง แต่พอให้ใบแดงเสร็จปุ๊บพอศาลสมมุติว่าถ้าศาลฎีการับเรื่อง บุคคลที่ถูกฟ้องต่างๆก็ถูก หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับหลังจากนั้นก็เป็นการพิจารณาของศาลศาลก็จะเปิดโอกาสให้ทางคนที่ถูกฟ้องมาแก้ข้อกล่าวหาก็ว่าไป
ครับ
แต่ถ้าศาล พิจารณาเห็นแล้วว่าโอเคเป็นไปตามข้อกล่าวหาทุกประการศาลก็จะสั่งเอาคุณหมดจากสภาพเป็นสวไปเขาก็จะ มีทำให้สวไอ้พวกที่เป็นสวเนี่ยหมดสภาพจากที่วันตั้งแต่วันที่ถูก หยุดปฏิบัติหน้าที่ ดังนั้นกระบวนการก็จะมีการเลื่อนสวสำรองขึ้นไปแทนอะไรประมาณนี้ในแทร็กของสว
ครับ
ส่วนในแทร็กของ คดีอั้งยี่นะที่ดีไอก็ทำอยู่เนี่ยอันนี้ก็คงจะใช้เวลาอีกพอสมควรเพราะเนื่องจากว่าจะมีผู้เกี่ยวข้องที่มาก
อืม
แล้วก็มีทั้งใหญ่ถึงเล็ก อาจจะครอบคลุมไปถึงทั่วประเทศประมาณเป็นหลักพันคน
อ่ะ ครับ
อันนี้น่าจะว่าต้องใช้เวลาอีกพอสมควรอีกส่วนนึงก็เดินไปประมาณนี้ครับ
อืม อ่ะก็เท่ากับว่าอันนี้ท่านเคารพฉายเห็นเส้นทางแล้วแหละว่าแต่ละแง่งเนี่ยมันจะไปยังไงแต่ว่าไอ้ในประเด็นที่ท่านทวีบอกว่าจะใกล้ปิดสำนวนสิ้นเดือนเมษาหรือว่าต้นเดือนพฤษภาเนี่ยหมายความว่าในก้อนนี้การสอบพยานต่างๆเนี่ยมันน่าจะเกือบครบ แล้วใช่ไหมครับท่านเคารพ
คือจริงๆถ้าพูดถึงพยานหลักฐานเนี่ย ว่าตามจริงเนี่ยมันมีการรวบรวมไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วตั้งแต่ช่วงเขาเรียกว่า ช่วงที่มีการสืบสวนตอนนั้นปีที่แล้วถ้าจำได้ว่า DSI เนี่ยรับไว้เป็นสำนวนการสืบสวน
ครับ
ข้อมูลต่างๆมันอยู่ในระบบสำนวนการสืบสวนไว้จำนวนเยอะแล้วแล้วหลังจากที่พอกกต.พอที่ ที่ทางDSIได้รับเป็นคดีพิเศษแล้วก็พอกกต.ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเขาก็ดึงกับข้อมูลการสืบสวนเนี่ย มาใช้ได้เลยและส่วนข้อมูลเนื่องจากว่ามันเป็นข้อมูลการสืบสวน
อืม ครับ
เขาก็ไปเรียกเอาคนที่มีความเกี่ยวข้องที่เคยให้ข้อมูล มาสอบปากคำสอบปากคำสอบปากคำยืนยันว่าไอ้ที่คุณเคยให้การตรงนั้นนะใช่ไหมใช่ไหมก็ใช้เวลาคนละประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงแค่นั้นเองเพราะว่า รายละเอียดมันให้มาหมดแล้วนะก็ตรงนี้ถือว่าข้อมูลก็ประมาณผมน่าประมาณ8 7 8 8 90% แล้วมั้งประมาณ
โค้งสุดท้ายฮั้วสว
ค่ะ
สรุปเดี๋ยวทางสวสำรองไปให้ข้อมูลกับกกต.เรื่องพี่แสวงวันศุกร์นี้
ค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่มีแถลงข่าวนะเขาจะให้ข้อมูลแบบว่าเงียบๆไว้ก่อน
อืมค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวรอสรุปอีกทีเดียวนะครับอันนี้ก็ความเคลื่อนไหวสวสำรอง